จังพาเพลินจะพามายำมะม่วงกินวันนี้ เก็บสดๆจากต้นเลยนี่ ยังไม่ใหญ่เด้แต่ว่า
อันตรายหลาย
เต็มเต็มต้นเลย มะม่วงดกเต็มต้นเลย อยู่บ้านย่าวันนี้มาบ้านย่า ก็เลยน่ะมะม่วง ทั้งแดด แดด แดดร้อนได้อยู่บ้านนอก เดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บก่อนแป๊บนึง พอเราสับมะม่วงเสร็จแล้วเนาะ เราก็ใช้มีดสับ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 เท่านี้ เราก็จะมาใส่พริกน้ำปลาผงตามใจชอบ มะม่วงแค่มะม่วงแค่สี่ลูกเอง ได้จะได้เต็มถ้วยเลย
มีแตะเต็นหมากินก็เอามานะ
เสร็จแล้วค่ะนี่
เห็นแกมัดกิ่งไว้
วันนี้ไม่มีเพื่อนกินหลายคน
นั่นนั่นมาตูนไว้ดอกวัดอินทาง
มีน้ำ มีน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า เอามากินด้วยกันเด้อ
จะได้กินง่ายไหมนะเว้ย เร็วๆโอ้ย
นะนี่ก็มีอะไรกินนี่ก็มีแรงเรา
อืม แม่น
ไป
มันร้อน
ทางร้อน ร้อนคักร้อนแน่เว้ย
อืม
มึงไม่กลัวลูกที่ทันตื่นแรงเนี่ย
มองนี่มันไม่ค่อยสมเท่าไหร่
เปรี้ยว
ไอ้ว่าเปรียวทุกเปรียวเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้เรียนเป็นไหมเนี่ย
อืม
ให้เขากินก่อนแล้วเอง
อืม
นั่งมองกลืนน้ำลาย
โอ้ยแม่ทำเป็นจังทำอะไรกินคนเดียว
น้ำลายตาม
ตอนนี้อยู่เยอะ
อืม
อืม เปรี้ยวไหม ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไรนะวันนี้ มะม่วงตัวนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว
อืม อืม ว้าย โอ้ก็ทางแยกน้องขามนั่นแหละ
น้องค้ามบานเอง
ก็น้องขามเลยบ้านหินโคนไปหน่อยอีเลยบ้านน้องตะคองไปหน่อยอะซื้อมายุค่าเดี๋ยวตรงนั้นตรงโค้งอะนะ
ของวิ่งไปทำไมพวกนี้